เทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ประจำปี 2564 ขอขอบพระคุณท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นอย่างสูง ที่ กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ งานเทศกาลดอกลำดวนบานจัดขึ้นครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2531 และปีนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ร่วมกับจังหวัดศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ส่วนราชการพ่อค้าประชาชน ได้ร่วมจัดงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษ ประจำปี 2564 ขึ้น ระหว่างวันที่ 17 ถึง 21 มีนาคม 2564 ณ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ศรีสะเกษ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะ ประเพณีภูมิปัญญาท้องถิ่นและวัฒนธรรมของชนสี่เผ่า คือลาวเขมรสวยและเยอ ของจังหวัดศรีสะเกษ ส่งเสริมการท่องเที่ยวและเผยแพร่เอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษ กิจกรรมภาคกลางวันประกอบไปด้วยนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี แสดงนิทรรศการศิลปวัฒนธรรมประเพณีของชนสี่เผ่า สาธิตและจำหน่ายอาหารพื้นเมือง ประกวดผลิตภัณฑ์พื้นเมือง นิทรรศการภาพเขียนและสาธิตการวาดภาพ จำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์พื้นเมือง และผลผลิตทางการเกษตร ประกวดและจำหน่ายอาหารท้องถิ่น การแสดงศิลปวัฒนธรรมอีสาน การประกวดดนตรีโฟกซองและในภาคกลางคืน มีการแสดงแสงสีเสียง อารยธรรมแห่งศรัทธา มนตราศรีพุทเธศวร เพื่อสืบสานตำนานการสร้างเมืองศรีสะเกษ ที่ยิ่งใหญ่อลังการ ท่ามกลางบรรยากาศและกลิ่นหอมของดอกลำดวน ที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งขณะนี้ การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษส่วนราชการพ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษที่ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งประธานในพิธีได้กรุณากล่าวเปิดงานเทศกาลดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทย ประจำปี 2564 ขอกราบเรียนเชิญครับ
การ จังหวัด ศรีสะเกษ ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดศรีสะเกษ ท่านแขกผู้มีเกียรติ ที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้ผมและท่านรัฐมนตรี ช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ คุณกนกวรรณวิลาวัลย์นะครับ และคณะ ผู้บริหารจากกระทรวงสาธารณสุข รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วม ในพิธีเปิดงานเทศกาล ดอกลำดวนบาน สืบสานประเพณีสี่เผ่า ไทยศรีสะเกษ ประจำปีพุทธศักราช 2564 ด้วยกันกับท่านทั้งหลาย ศรีสะเกษ เป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งในสมัยขอม มีอายุมากกว่า 1,000 ปี มีดอกลำดวนเป็นสัญลักษณ์คู่เมืองศรีสะเกษ มาเป็นเวลายาวนาน มีความหลากหลายของชนเผ่าโบราณพื้นเมืองทั้ง4ชนเผ่า ซึ่งได้แก่ลาวเขมร สวย เยอ จนได้ชื่อว่าเป็นดินแดนสี่เผ่าไทย ที่มีศิลปะวัฒนธรรมประเพณี วิถีการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกัน แต่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างกลมกลืน และจังหวัดศรีสะเกษยังมีผลไม้ที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่และมีชื่อเสียงมากๆสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรอีกทางหนึ่งเช่นทุเรียนภูเขาไฟ เงาะมังคุดสตอ และที่กำลังจะมาคือกัญชา นะครับ นอกจากนี้จังหวัดศรีสะเกษถือเป็นเส้นทางอารยธรรม ของโบราณ ที่เชื่อมต่อมาจากจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดสุรินทร์ มีอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียง มีจุดผ่านแดนถาวรซึ่งเป็นประตูการค้าการท่องเที่ยวที่เชื่อมไปยังจังหวัดเสียมเรียบ ของกัมพูชา ถือเป็นเส้นทางในการเปิดประตูสู่อาเซียน ผมขอชื่นชมในความสมัครสมานสามัคคี ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษความเข้มแข็งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ที่ผสมกับความ เข้มแข็งของท่านนายก วิชิต ไตรสรณกุล ซึ่ง เป็น เลือดเนื้อเชื้อไขของจังหวัดศรีสะเกษ ท่านได้ทำความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ให้กับจังหวัดศรีสะเกษมาเป็นระยะเวลายาวนาน จังหวัดศรีสะเกษมีผู้แทนราษฎรที่ ล้วนมีคุณภาพ ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมือง ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ สืบเนื่องกันมาเป็นระยะเวลานาน อารยธรรม แห่งศรัทธา มนตราศรีพฤเทศวร เป็นการถ่ายทอดการแสดงที่งดงาม อลังการ นับเป็นการอนุรักษ์และสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งท่านทั้งหลายกำลังจะได้ ชมใน เวลาที่จะถึงนี้ สะท้อนความเป็นมาของชาวศรีสะเกษไปสู่ลูกหลานได้เป็นอย่างดี และนี่คือผลงานที่รังสรรค์ขึ้นมาด้วยความประณีตละเอียดอ่อน ผ่านประเพณีวัฒนธรรมอันดีงาม มีความงดงามในเชิงประวัติศาสตร์ โดยคนศรีสะเกษซึ่งการจัดงานในครั้งนี้จะเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดศรีสะเกษให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้น ในโอกาสนี้ ผมขอขอบพระคุณ ทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ ข้าราชการพ่อค้าและประชาชน ที่ล้วนให้การสนับสนุนการจัดงานครั้งนี้อย่างดียิ่ง รวมทั้งต้องขอขอบพระคุณเป็นที่สุดนะครับแก่นักท่องเที่ยวพี่น้องชาวไทยทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาเที่ยวชมงานในครั้งนี้และหวังว่า จากนี้ต่อไป ในงาน ดีๆเช่นนี้นะครับจะมี นักท่องเที่ยว จากทั่วทุกสารทิศ ได้มาเยี่ยมจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งผมก็มั่นใจว่าชาวจังหวัดศรีสะเกษทุกท่าน จะให้การต้อนรับแขกของท่านเป็นอย่างดี ผมยอมรับนะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งได้มีโอกาส มา เที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ เป็นครั้งแรก มาหลายครั้งแล้วครับแต่ว่า มาชั่วโมงหนึ่งมาครึ่งชั่วโมง45นาที ส่วนใหญ่ก็มางานพิธีต่างๆหรือไม่ก็ขับรถผ่าน แต่วันนี้ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีมากที่ ผมจะได้มีโอกาสชมความงามของจังหวัดศรีสะเกษซึ่ง ตั้งแต่ขับรถวันนี้ไป แทบทุกพื้นที่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้เห็นความเจริญความสะดวกทั้งทางด้านการคมนาคมการสาธารณสุขนะครับและในเรื่องของการศึกษา ก็ขอให้ พี่น้องชาวศรีสะเกษทุกท่านจงมีความภาคภูมิใจในความเป็นศรีสะเกษ ตัวผมเองหากจะทำสิ่งใดให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองเพิ่มมากขึ้น เปิดช่องทางทำมาหากินให้กับพี่น้องประชาชนชาวศรีสะเกษได้มากขึ้น ผมขอประวารณาตัวครับว่าจะทำให้ความปรารถนาของพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษได้ บรรลุวัตถุประสงค์จนสุดความสามารถของผมครับ ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขออนุญาตเปิดงานเทศกาล ดอกลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไทย ศรีสะเกษประจำปี 2564 ณ บัดนี้ ขอให้ทุกท่านได้ประสบความเป็นสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล มีความเจริญรุ่งเรือง มีอนาคตที่สดใส คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ และที่สำคัญที่สุดขอให้มีสุขภาพที่แข็งแรงครับ เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขต้องอวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและต้องปลอดโควิดด้วยครับนะครับการปลอดโควิดก็มีหลายอย่างก็คือการสวมใส่หน้ากากอนามัยการเว้นระยะห่างการล้างมืออย่างสม่ำเสมอและที่สำคัญที่สุดจากนี้ไปการปลอดโควิดเป็นการถาวรคือเราไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันครับ รัฐบาลจะดูแล พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับได้รับวัคซีนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพื่อป้องกันโรคโควิดครับ ขอเชิญชวนนะครับเราจะเริ่มทำการกระจายวัคซีนมาในเวลาไม่กี่ สัปดาห์ข้างหน้านี้และก็มั่นใจว่าพี่น้องทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องศรีสะเกษหรือพี่น้องนักท่องเที่ยวที่มาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยนะครับก็จะได้มีความปลอดภัยจาก เชื้อโรคโควิดเป็นการถาวร เรากำลังจะฆ่าโควิดให้ตายแล้วเราจะก้าวไปสู่อนาคตที่สดใสของประเทศไทยด้วยกันให้งานดอกลำดวนในคืนนี้เป็นตัวจุดประกายของการที่จะนำประเทศไทย ก้าวพ้นโควิดด้วยความผาสุกครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับนั่นเป็นความกรุณาอย่างสูงยิ่งจากท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ตามมาตรการป้องกันโควิดนะครับจะจับจะ
Gentlemen, please invite all participants to join on stage together.
ครับ ผมให้สัญญาณนะครับท่านครับ 5 4 3 2 1
และพิธีเปิดงานเทศกาลดอกลำดวนบาน
ความยิ่งใหญ่ความประทับใจและการเปิดฉากของ
สืบสานประเพณีสี่เผ่าไทยศรีสะเกษประจำปี 2564 นะคะก็ได้จบ
การแสดงใน เทศกาลลำดวนบานสืบสานประเพณีสี่เผ่าไท
อย่างเป็นทางการ
ศรีสะเกษ 2504 นี้นะครับ และจะได้นำท่านเข้าสู่อารยธรรมแห่งศรัทธามนตราศรีพระเทศวร
ค่ะโอกาสนี้ งาน เรือนบานศึกษาประเพณีสีเผ่าไทยศรีสะเกษนะคะ ขอมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธี และท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ